ไม่เครียดเลยครับค่าใช้จ่ายน้อย
อ่ะ <laughs> ก็เรียกว่าถ้าไปเที่ยวกับเพื่อนในกลุ่มด้วยกันสัก10 คันนะครับ
ก็มีเงินทานข้าวเยอะ
อ่า ไม่เหลือเงินทานข้าวแล้วยังเหลือเงินค่าโรงแรมอีกดิ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกไหม ถูกต้องไหมฮะแต่เพื่อนนี่ต้องเรียกว่าไปเที่ยวหมด10,000อ่ะค่าน้ำมันไปแล้วต้องไปหาเงินมาเป็นค่าโรงแรมอีกค่าอาหารอีก
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เราเหลือค่าโรงแรมเหลือค่าอาหารเราจะเหลือค่าช้อปปิ้งก็อาจจะเป็นไปได้นะ
อ่า
นะครับ ก็เรียกได้ว่าจากโลละ3 บาทกว่าๆนะครับ แบบขับแบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับหรือว่าถ้าขับอย่างย่องๆก็อาจจะ2 บาทปลายนะครับหลังจากติดตั้งไปก็เหลือบาทต้นๆนะครับก็ถือได้ว่า ตีถ้าว่าง่ายๆประหยัดไปสัก2 บาทนะครับต่อกิโลนะครับคันนี้ใช้ไป100,000 กิโลก็ประหยัดไป200,000 บาท
ต้องครับ
ครับปกติต้อง300,000 บาทใช่ไหมครับ
ต้องครับ
ฮะก็ถือได้ว่า
save เงินไป
ฮะ save เงินอย่างเห็นๆเลยนะครับ ก็อยากจะฝากพี่ว่าแหม5 ปีก่อนก็ได้มาเจอกันครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
เสียดายเวลาไหมครับ
เสียดายครับ
น่าจะติดไปตั้งแต่5 ปีก่อนแล้วนะ
ถูกต้องเลยฮะ
ตั้งคันเก่า
เพราะตอนนั้นสุโขทัยยังไม่มี NGV
อ๋อยังไม่มีให้เติมนะครับ ผมก็แปลกใจนะเพชรบูรณ์เนี่ยก็ไม่มี NGV เหมือนกันนะ
อ่า
แต่มีคนมาติดกับผมไปหลายรายแล้ว
ก็อาจจะอยู่ใกล้เคียง
เขา เขาบอกว่าบางทีก็ไปขอนแก่นเขาก็เติมที่ชุมแพ บางทีเขามากรุงเทพก็เติมเนี่ยเติมอะไรแถวลำนาลายอะไรนั่นนะ
ครับ
ก็มีแปลกนะแต่ว่าคนที่จังหวัดที่มีการเยอะกลับไม่ติดกัน
ก็อยู่สุโขทัยมาขี่มาเติมพิโลกเขาก็ยังคุ้มอะครับ
ก็ถือได้ว่าเรายังไงก็ยังประหยัดไปขาหนึ่ง
ถูกต้อง
นะครับถ้าเราไปเที่ยวต่างเมืองก็ถือได้ว่ามีให้เติมอยู่ทั่วๆไปนะครับ
ครับ
ครับ รถคันคุณพี่เคยใช้ก๊าซแล้วกี่คันครับสำหรับในรถเบนซินนะครับ
สามคันครับ
แล้วมีความรู้สึกในการกลัวระเบิดหรือกลัวไฟไหม้เหมือนอย่างที่ชาวบ้านเขารู้สึกไหมครับ
ผมไม่กลัวแล้วครับขนาดถังหุงต้มผมยังต่อสามทางได้เลย
มี ฮะก็ถือว่าเราคิดซะว่าเหมือนกับอยู่ในบ้านเปรียบเทียบกันได้ไหมครับในบ้านเราก็มีถังแก๊สอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
สุภาพบุรุษที่สูบบุหรี่ก็จ่อกับปากก็ไม่เห็นระเบิดนะครับ
อ่า นั่นแหละเห็นไหมฮะ ในบ้านเราใช่ไหมครับก็มีแก๊ส LPG เหมือนกันแต่ไม่ แต่ว่ามีประกายไฟในหัวเตานะ
ครับ
แต่ติดในรถยนต์ไม่มีประกายไฟในหัวเตาทำไมกลัวกันจัง
<laughs>
<laughs> เอาไปแจ็คมาจุดกับปากยังไม่กลัวระเบิดใส่ปากเลย
ไม่กลัว
นะบางทีเราก็ต้องคิดแบบ มีเหตุและผลนะ
ครับ
ว่า มันตรงไหนมันได้มันเสียนะครับเพราะว่าการใช้พลังงานนั้นนะครับนอกเหนือจากทำให้เศรษฐกิจในครัวเรือนเราดีขึ้นแล้วยังเป็นการตอบสนองวาระแห่งชาตินะครับซึ่งในประเทศสังคม ทั่วโลกนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่ไม่หลอกตัวเองนะครับ ที่ยังต้องการที่จะแอคอาร์ตกันในสังคมนะครับก็ผมเชื่อได้ว่าถ้าประชาชนของทุกๆชาตินะครับร่วมด้วยช่วยกันในการใช้พลังงานทดแทนประเทศเหล่านั้นก็จะ มั่งคั่งอย่างแน่นอนนะครับยกตัวอย่างเช่น ใน ประเทศ บราซิลหรืออาร์เจนตินานะครับซึ่งก็เคยเป็นประเทศที่ ด้อยทางด้านเศรษฐกิจมาก่อนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ใช้พลังงานทดแทนไม่ว่าจะเป็น ไบโอดีเซลหรือว่าแก๊สโซฮอล์นะครับ หรือว่าเป็น NGV นะครับก็ถือได้ว่าได้ใช้พลังงานทดแทนก็ถือว่าในประเทศก็ไม่ขาดดุลการค้านะครับก็ทำให้ประเทศฟื้นตัวได้ไวนะครับ ก็ประเทศเราก็เช่นเดียวกันนะครับก็ เปิดใจกันสักนิดนึงนะครับในการพิจารณา พิสูจน์หาข้อเท็จจริงว่าในระบบนี้ ใช้ได้จริงหรือไม่นะครับ จะเป็นการสอบถาม เพื่อนฝูงที่ใช้กันนะครับหรือ คุณพี่ท่านนี้ในแถบภาคเหนือนะครับก็ยินดีนะครับที่ท่านก็ ยอม เปิดตัวและให้โอกาสนะครับใน ทุกท่านที่จะ ไปสอบถามกันว่า ใช้ได้ดีขนาดไหนจริงหรือไม่นะครับและก็วิดีโอที่เราได้บันทึกนี้นะครับก็เป็นวิดีโอที่เป็นดาบสองคมเช่นเดียวกันนะครับถ้า NGV ติดตั้งไม่ดีแน่นอน ท่านเจ้าของรถนี้ก็คงจะเผาเราเละนะครับเพราะว่าเราได้ให้เบอร์กันใน YouTube แล้วนะครับถ้าเกิดดีนะครับ คุณพี่ท่านนี้ก็คงจะเชียร์เราอย่างแน่นอนนะครับ
ถูกต้อง
ครับเราก็ค้าขายกันอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการหลอกลวงกันนะครับ เราทำคลิปวิดีโอนี้กัน มากกว่า500คลิปวิดีโอนะครับในการ ทำแบบ